สวัสดีค่ะ เพื่อนๆแมวริมคลอง นี่ก็อยู่กับเด็กวัดเหมือนเดิมนะคะ วันนี้วันอาทิตย์กินข้าวหมดแล้วแม่ล้างพื้นอะไรให้สะอาดหมดแล้วนะคะ อิ่มกันก็นอนพักผ่อนกันตามอัธยาศัยนะคะ แม่ห่างหายไปนานเลยเนาะ ด้วยภารกิจที่รัดตัวเนาะ เด็กๆเที่ยวไปจากวัดไปอยู่ที่บ้านก็ป่วยกันนะคะ เพราะว่าป่วยถึงได้เอากลับไปเนาะ ต้องป้อนข้าวป้อนยากัน พ่นยากันนะคะ ก็ ไหนจะเด็กริมคลองอีกนะ ตอนนี้เด็กริมคลองแต่ละตัวก็เริ่มอายุเยอะกันแล้วนะ10 กว่าปีกันหมดแล้วนะคะ ก็ต้องดูแลกันเป็นพิเศษหน่อยนึง แต่ก็เดือนนี้ก็ขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายนะ ที่สมทบทุนค่าอาหารเด็กวัดมานะคะ ก็มีน้องแหม่มนะ 1,000 บาทนะคะ คุณสุภัตราเนาะคุณพี่ใจดีเหมือนเดิมนะคะ สมทบทุนอาหารมา 3,000 บาทนะคะ เดือนนี้ แล้วก็ อีกหลายคนนะคะที่พี่ก็จำไม่ได้ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ จำไม่ค่อยได้เลย เพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาที่จะอัปเดตอะไรเลยนะคะแล้วก็ กว่าจะเสร็จงานที่ทำงานเนาะแต่ละวัน แล้วก็กว่าจะเสร็จเด็กๆที่วัดก็จะกว่าจะกลับไปเคลียร์เด็กริมคลอง เหนื่อยเอาเรื่องเลยนะคะ แล้วช่วงนี้สุขภาพก็ไม่ค่อยดีด้วยค่ะ เข้าออกโรงพยาบาลตลอดอยู่นะ ก็คลิปนี้ ก็ฝากเด็กวัดไว้แค่นี้นะคะ ก็ ขอบพระคุณมากๆเลย พี่มีเวลาว่างตอนไหนพี่ก็จะถ่าย รูปเด็กๆอัปเดตให้ดูนะคะ คลิปนี้ก็ฝากเด็กๆไว้แค่นี้นะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ